อ่าค่ะจากหน้าไพ่ที่ได้นะ มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะคะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ลมเมถุนตุลกุมภ์นะคะ แล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะอันนี้ครบ สิบสอง ราศีนะคะ เด่นๆนะคะมีเป็น Wheel of Fortune วันพฤหัสนะคะ The Sun วันอาทิตย์นะคะ ราศีเด่นๆไม่มีนะก็คือครบ สิบสอง ราศีนะคะกับเด่นพฤหัสอาทิตย์นะคะ จากหน้าไพ่นะคะ คุณน่าจะ เอ่อ ตอนนี้นะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรียกว่าเขาเขากำลังพิจารณาในความสัมพันธ์กับคุณอยู่นะ ดู อันนี้จะหมายถึงเทรดหุ้นบิตคอยน์ปันผลเทรดทองอะไรก็ได้นะ ถ้าในเรื่องของการงานการเงินเป็นการลงทุนนะคะแต่ถ้าลงทุนในความสัมพันธ์เขากำลังดูอยู่นะคะว่าเขาคิดจะไปต่อกับคุณนะคะ เออแต่ดูอยู่นะคะว่า work ไหมนะเพราะว่าตอนนี้เขาน่าจะคิดมากคิดเยอะ ถ้าไม่ใช่มีโปรเจกต์เยอะนะคะงานเยอะนะคะ ก็มี choice ตัวเลือกเยอะนะคะ อันนี้คือถ้าแปลในเรื่องของการงานก็คือดู ดูว่าอันไหนได้ผลนะคะ ธุรกิจนะปันผลอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มีงานเยอะนะ มีหลายโปรเจกต์เยอะนะ หรือเป็นคนคิดมากฟุ้งฝันจินตนาการทำงานครีเอทีฟโฆษณาได้นะคะ แต่ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์ก็คือเขากำลังดูอยู่นะว่าไปต่อคุณเนี่ยจะเป็นยังไงคิดจะไปต่ออยู่นะเจ็ดเหรียญคือเจ็ดเดือนหรือเป็นปีเลยนะ ก็ยังไปต่อนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ว่าเขาน่าจะมี choice มีตัวเลือกเยอะนะคะ ถึงเจ็ดถ้วยเลยนะคะ แล้วก็Page of Wands นะเขาน่าจะอายุน้อยกว่าคุณนะ ตอนนี้เขาก็ยังอยากที่จะพูดคุยหรือเข้าหาคุณอยู่นะ King of Wands ก็เป็นไพ่คนเจ้าชู้ด้วยนะคะ แล้วก็รู้จักกันจากการทำงานนะเป็นคนที่ อาจจะ แพรวๆอยู่นะเจ้าชู้นะ King of Wands นะ จีบนะดะนะแล้วมาเจอ Knight of Cup อีกนะ Knight of Cup ก็บ่งบอกอยู่แล้วนะคะว่าถ้ามันมาขยายเจ็ดเหรียญกับเจ็ดถ้วยอยู่แล้วตรงนี้นะคือ Knight of Cup แทนไพ่เพศ แอล จี บี ที ได้นะคะแล้วไพ่ใบนี้หมายถึงเป็นสายต่อนะคะจีบไปเรื่อยนะจะสังเกตว่าไพ่ใบนี้นะปกติแล้วขี่ม้าแล้วม้าก็จะยกขานะคะ คือเขาไม่ได้จริงจังนะเขาไปเรื่อยๆดูไปก่อนนะคะเนี่ยจะเห็นว่ามี The Fool มาขยายข้างล่างอีก The Fool ก็คือ โสดไม่สนิทนะคะ อาจจะมีคนคุยเยอะหรืออาจจะมีแฟนแล้วก็ได้นะคนพิเศษอาจจะมีแล้วก็ได้นะแต่ว่าเขาชอบทำตัวเหมือน โสดนะคะ ก็ยังทำตัวเหมือนโสดไปไปหว่านเสน่ห์ให้สาวๆอยู่นะคือไม่คิดผูกมัดนะคะไพ่ The Fool นะหรืออาจจะหมายถึงการที่คิดที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ก็เป็นไปได้นะคือ The Fool ก็คือเอ่อพวก รักอิสระไม่คิดผูกมัดยังไม่คิดแต่งงานยังไม่คิดอะไรเลยนะคะ คือไปเรื่อยๆนะคะมาจีบดะๆนะคะแล้วก็ choice ตัวเลือกเยอะอยู่นะคะ Hanged Man ก็คือคิดทบทวนอยู่นะคะว่า choice ตัวเลือกไหน work สุดนะคะหรือว่างานโปรเจกต์ไหนดีสุดนะคะแต่ว่าสุดท้ายเขาจะเลือกได้นะคะเพราะว่ามี The Sun นะเขาจะเห็นโดดเด่นอยู่คนหนึ่งนะ สว่างสดใสเลยนะ ซึ่งเขาก็จะเจอคำตอบในที่สุดนะตอนนี้อาจจะคิดมากคิดเยอะอยู่นะนอนไม่หลับด้วยนะเก้าดาบนะ เพราะว่าสับรางเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วก็ King of Pentacles นะเขาอาจจะเป็นแนวป๋าสายเปย์นะใช้สมองมากกว่าใจนะเนี่ยก็เลยคิดมากคิดเยอะนะ เพราะว่า King of Pentacles เนี่ย อีกมุมหนึ่งก็คือเป็นคนคิดเยอะถึงแม้จะจีบไปเรื่อยแต่พอจะจริงจังเนี่ยเขาใช้สมองมากกว่าใจนะเขาจะไม่ใช้หัวใจนะบางคนเขาอาจจะรักมากกว่าแต่เขาก็ไม่ได้เลือกก็ได้นะเขาใช้สมองนะคะว่าคนไหน work แล้วไปกับเขาได้ช่วยส่งเสริมการงานการเงินเขาได้นะ ก็คนนี้นะ King of Wands นอกจากเป็นสายเปย์แล้วเนี่ยนะคะเขาใช้สมองมากกว่าใจแล้วเขาก็เป็นคนที่อาจจะทำงานธุรกิจส่วนตัวเป็น เอ็ม ดี ซี อี โอ ได้นะเป็นผู้บริหารได้นะคะ แล้วก็นี้นะคะมีสามดาบน่าจะเดี๋ยวอนาคตนะคะ ถ้า ถ้าเลือกไม่ได้นะคะยังไงมันมีสามเศร้าแน่นอนนะมีตั้งเจ็ดถ้วยมันยิ่งกว่าสามเศร้าอีกนะอาจจะมีความเจ็บปวด hurt อยู่นะในการที่ต้องเลือกแค่คนเดียวนะ เพราะว่ารักพี่เสียดายน้องก็ได้นะคะ แล้วก็มี Wheel of Fortune มานะมันเป็นเรื่องของ Destiny นะคะเขาอาจจะเป็นคู่คุณนะคะก็เป็นเรื่องของกงล้อโชคชะตานะมีวิบากกรรมเวรกรรมนะพัดให้คุณต้องมาเจออยู่ในวังวนถูกดึงไปเป็นมือที่สามหรือไปเป็นตัวเลือกของเขาเป็น choice ก็ได้นะแต่ว่าคุณจะได้เป็น The Sun หรือเปล่าอันนี้ก็ แล้วแต่นะคะก็ยังไม่รู้ว่าดวงชะตาคุณหรือคนไหนนะที่จะไป match กับเขานะ แต่ว่าก็ต้องเป็นคนที่ อดทนและเข้ากับเขาได้ที่สุด แล้วก็ถึงแม้เขาจะมี choice เยอะก็ต้องรับได้นะ จนกว่าจะเหลือแค่คุณคนเดียวที่ยังอยู่กับเขานะ ถึงจะได้เป็น The Sun มั้งนะคะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ